แล้ว เปาโอเคจริงๆใช่ไหมที่เราจะทำแบบนี้
ไม่มีวันไหนพร้อมและเหมาะที่สุดเท่าวันนี้แล้ว
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ ที่ให้ความสนใจในการเปิดร้านของผมวันนี้ งานเปิดร้านผมวันนี้สำคัญก็จริงครับ แต่ในฐานะพี่ที่รู้จักกัน และเห็นน้องคนหนึ่ง ต้องเจอเรื่องราวมากมายที่เขาไม่ได้ทำ ผมคงเห็นร้านของผมสำคัญกว่าไม่ได้ครับ ผมขอมอบพื้นที่สื่อวันนี้ให้กับนับดาวครับ
คุณนับดาวมา
เฮ้ยคุณนับดาวมา เฮ้ยมาจริงด้วยอ่ะ ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูป
มาจริงอะ
นั่นน่ะสิ
สวัสดีค่ะพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนับดาวนะคะ นับก็ไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกยังไงที่มีชื่อตัวเองติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งอะค่ะ คือ ถ้าจะให้นับพูดว่ามัน เป็นเรื่องเข้าใจผิดมันก็อาจจะฟังดูง่ายไป นับก็คิดเหมือนกันค่ะว่าใครจะสามารถทำเรื่องเลวร้ายนี้ทั้งหมดได้ จนนับไปรู้มาว่าเขาไม่ได้ทำแค่คนเดียวค่ะ แต่เขาทำกันเป็นทีม ซึ่ง คนที่เสียหายมากที่สุดรองจากนับ เขาจะมาเป็นคนอธิบายทั้งหมดด้วยตัวเขาเองค่ะ
ทานอะไรก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นับอยากรีบคุยแล้วก็รีบกลับ วันนี้ Wish You Were Home นำสิ่งดีๆมาเสนอให้คุณค่ะกับสีน่ารักน่ารักถึง3สีด้วยกันที่นับดาวเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนรักการออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ
ราคาปกติ 1,200 บาทครับ แต่เราไม่ขายครับผม
คลิปพวกนี้ ถ้านับเอาไปแจ้งความมันก็คง เอาเรื่องอะไรคุณมากไม่ได้ ทำได้ทางเดียวก็คือ ให้สังคมตัดสิน คุณก็รู้นี่ ว่า sexual harassment เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เหยื่อต้องเงียบแล้วก็ปิดปากตัวเองอีกต่อไป
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้หลักฐานทั้งหมด ที่จะเอาไว้จับคนผิดแล้ว
นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้า